ยินดีต้อนรับสู่ภารกิจขุดค้นเชิงลึกของเรานะคะ ในวันที่เศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ถูกกดดันด้วย จี ดี พี ที่คาดว่าจะโตแค่เอ่อ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ และยังมีปัญหาใหญ่คือหนี้ครัวเรือนอีก
ใช่เลยค่ะหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงมากอยู่ หลายคนก็เลยอาจจะมองว่าตลาดหุ้นช่วงนี้ไม่น่าสนใจเลย
มองเผินๆมันก็เหมือนจะไม่มีหวังนะ
แต่สำหรับนักลงทุนสายเน้นคุณค่า นี่แหละค่ะ คือนาทีทอง
ถูกต้องเลยครับ
เรากำลังจะไปล่าหุ้นประเภทที่เรียกว่า Hidden Gems หรือเพชรในตมกันค่ะ
อืม หุ้นที่แบบว่ากำไรดีมาก
ใช่ค่ะ บางตัวทำกำไรได้ดี แต่ตลาดกลับประเมินมูลค่าด้วย พี อี แค่ สี่ถึงห้า เท่าเอง
ถูกมากนะครับนั่น
แถมราคายังถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีอีก พี บี วี ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด เท่า เหมือนสินค้าดีๆ ที่โดนสั่งลดราคาล้างสต็อกเลย
ครับ ภาพมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งภาวะแบบนี้แหละครับ ที่มันบีบให้ตลาดหุ้นไทยเปลี่ยนบทบาทไปเลย
เปลี่ยนไปเป็นยังไงเหรอคะ
กลายเป็น dividend play ก็คือเน้นลงทุนเพื่อรับเงินปันผลเป็นหลักไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้เราเห็นของดีราคาถูกเต็มไปหมด แต่คำถามหลักของวันนี้ก็คือ ท่ามกลางหุ้นราคาถูกพวกนี้เราจะแยกเพชรแท้ออกจากกับดักมูลค่าได้ยังไง ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงจุดตายและจุดเปลี่ยนของหุ้นแบบนี้ ฝากกดไลค์ แล้วก็อยากจะชวนมาร่วมเลี้ยงกาแฟเป็นกำลังใจให้ทีมงานผ่านลิงก์ด้านล่าง หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะครับ การสนับสนุนของทุกคนคือพลังสำคัญให้เราทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มปูภาพใหญ่กันก่อนดีกว่า ว่าทำไมสถานการณ์ตอนนี้ถึงเป็นโอกาสทองของหุ้น Deep Value
ได้เลยครับ
คือถ้าดูแค่ตัวเลขเศรษฐกิจหลักๆ เนี่ยอาจจะรู้สึกท้อได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ครับ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าจะโตแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ถือว่าชะลอตัวลงด้วยซ้ำ
ใช่ครับ แล้วพอมาดูในประเทศ ปัญหาใหญ่ที่กดทับกำลังซื้อก็คือหนี้ครัวเรือน
สูงมากจริง ๆ ค่ะ อยู่ที่ระดับกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
ซึ่งเป็นระดับที่สูงเป็นอันดับต้น ๆ ในอาเซียนเลย แล้วยังไม่พอนะครับ เรายังเจอกับภาวะเงินเฟ้อติดลบอีก
อย่างเดือนมกราหกเก้าตัวเลขอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์
ซึ่งในทางทฤษฎีมันยิ่งไปเพิ่มภาระหนี้ที่แท้จริงให้คนไปอีก
ฟังดูแล้วมีแต่ข่าวร้ายนะคะ แล้วแบบนี้นักลงทุนจะมองหาโอกาสจากไหนได้ล่ะคะ
นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ เพราะความคาดหวังเรื่อง Capital Gain หรือการเติบโตของราคามันลดลงฮวบฮาบ
ค่ะ
ผลกระทบโดยตรงเลยก็คือ การเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนหรือ อี พี เอส Growth ของตลาดหุ้นไทยปี หกเก้า ถูกคาดการณ์ว่าจะโตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งถ้าไปเทียบกับเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียหรือเวียดนามนะ เขาคาดว่าจะโตกันเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ต่างกันสี่ห้าเท่าเลย แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นโอกาสไปได้ล่ะคะ
เพราะเมื่อตลาดหมดหวังกับการโตของราคา สิ่งที่นักลงทุนหันมามองแทนก็คือเงินปันผลครับ
อ๋อ อ
การที่ราคาหุ้นมันถูกกดลงมาหนักๆเนี่ยทำให้ตอนนี้อัตราเงินปันผลเฉลี่ยทั้งตลาดหรือ Market Yield มันดีดตัวสูงขึ้นไปถึง สี่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมาก
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนสนามรบจากเก็งกำไร มาเป็นการลงทุนเพื่อเก็บกระแสเงินสดแทน และนี่คือสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการหาหุ้น Deep Value
หุ้นพื้นฐานดีที่ราคาถูกจนไม่น่าเชื่อ
ถูกต้องครับ
มันมาเริ่มกันที่เพชรเม็ดแรกเลยดีกว่าค่ะ ในกลุ่มพลังงาน บี ซี พี หรือบางจาก
ครับผม
ที่ดูเผินๆก็เป็นแค่โรงกลั่นใหญ่ๆ ที่เพิ่งรวมกับเอสโซไป แต่พอไปดูตัวเลข valuation แล้วต้องขยี้ตาเลย
เป็นยังไงครับ
พี อี ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ถึง ห้าจุดศูนย์ เท่าเองค่ะ แล้ว พี บี วี ก็แค่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด เท่า
เท่ากับว่าซื้อบริษัทได้ในราคาต่ำกว่ามูลค่าสินทรัพย์ตามบัญชีเลย
ใช่ค่ะ แต่คำถามคือแล้วปัจจัยเร่งมันอยู่ตรงไหน
นั่นคือคำถามที่ถูกต้องเลยครับ เพราะความถูกอย่างเดียวมันไม่พอ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับ บี ซี พี และเป็นสิ่งที่ตลาดยังไม่ได้สะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นเลย คือปัจจัยเร่งการเติบโตที่สำคัญมาก ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
พอจะเห็นในหมายเหตุประกอบงบของเขาอยู่เหมือนกันค่ะที่พูดถึงเรื่องเชื้อเพลิงทางเลือก
ครับ
แต่ปกติโครงการพวกนี้มันใช้เวลาเป็นปีกว่าเราจะเห็นผลไม่ใช่หรอคะ
นี่แหละครับ คือจุดที่ตลาดกำลังประเมินราคาผิดพลาดอยู่ คนส่วนใหญ่เห็นคำว่าเชื้อเพลิงทางเลือก แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องอนาคตอันไกล
ค่ะ
แต่โครงการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานชีวภาพแบบยั่งยืนหรือ เอส เอ เอฟ เนี่ย
เอส เอ เอฟ
ไม่ใช่ความฝันแล้วครับ โรงงานของเขาจะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ภายในเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แล้ว
มิถุนาหกสิบเก้านี่เองเหรอคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แผน ห้า ปี แต่มันคือกระแสเงินสดก้อนใหม่จากผลิตภัณฑ์มาจิ้นสูง ที่กำลังจะเปิดสวิตช์ในอีกไม่กี่อึดใจ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เอส เอ เอฟ เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียม ในภาวะที่เศรษฐกิจทั่วโลกยังเปราะบางแบบนี้ สายการบินเขาจะยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อเชื้อเพลิงชนิดนี้จริงๆหรอคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ แต่เราต้องมองภาพที่ใหญ่กว่านั้น
ค่ะ
คืออุตสาหกรรมการบินทั่วโลกตอนนี้กำลังถูกกดดันอย่างหนักเรื่องการลดคาร์บอน
อ๋อ มีเรื่องกฎระเบียบต่างๆ
ใช่ครับ ทั้งกฎระเบียบทั้งแรงกดดันจากผู้บริโภคทำให้สายการบินแทบไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องใช้ เอส เอ เอฟ
ความต้องการมันถูกบังคับให้เกิด
ถูกต้องครับ ข้อมูลคาดการณ์ว่าตลาด เอส เอ เอฟ ทั่วโลกจะโตเฉลี่ยปีละกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ
โห
การที่ บี ซี พี เป็นผู้เล่นรายแรก ๆ ในไทยที่ผลิต เอส เอ เอฟ ในระดับพาณิชย์ได้ทำให้เขามีความได้เปรียบในการเจรจาทำสัญญาระยะยาวกับสายการบินต่างๆ นี่คือตัวเปลี่ยนเกมหรือ game changer ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้บริษัทอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความต้องการ แต่เป็นเรื่องของความจำเป็นด้วยซ้ำ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของ Hidden Gem เลย
ใช่ครับ คือมี story การเติบโตที่ชัดเจนรออยู่ แต่ราคายังถูกกดอยู่กับพื้น
โอเคค่ะ งั้น บี ซี พี ก็คือหุ้นเติบโตในราคาที่สมเหตุสมผล ซึ่งตลาดมองข้ามไป แต่ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นักลงทุนบางคนอาจจะไม่อยากเดิมพันกับ story การเติบโต
ครับ อาจจะอยากได้อะไรที่ปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ที่หลายคนมองว่าเป็นกับดักด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ กลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของคำว่า margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่สูงมาก
หมายความว่ายังไงคะ
คือในขณะที่พาดหัวข่าว มีแต่เรื่องหนี้ครัวเรือนสูง demand ชะลอตัว ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะฮะ
ค่ะ
แต่ความกังวลพวกนั้นมันได้ถูกสะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นจนต่ำเตี้ยเรียดินไปหมดแล้ว
อัตราปันผล เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอส ไอ อาร์ ไอ นี่มัน มันฟังดูดีเกินจริงไปหน่อยนะคะ
ครับผม
มันเหมือนส่งเสียงเตือนดัง ๆ ว่ามีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน การที่ปันผลสูงขนาดนี้ ปกติตลาดคาดว่าบริษัทอาจจะต้องลดเงินปันผลในอนาคตหรือเปล่าคะ
นั่นคือการมองที่ถูกต้องเลยครับ เราไม่ควรมองแค่ตัวเลขปันผลอย่างเดียว แต่ต้องมองให้ลึกไปว่าเรากำลังซื้ออะไรในราคานี้
ค่ะ
ที่น่าทึ่งกว่าตัวเลขปันผลก็คือ เอส ไอ อาร์ ไอ ซื้อขายกันที่ พี บี วี แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่า
ศูนย์จุดห้า เท่า
ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ มันเหมือนกับเรากำลังซื้อสินทรัพย์ทั้งหมดของบริษัท ทั้งที่ดิน โครงการที่สร้างเสร็จแล้ว หรือกำลังสร้างในราคาที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากมูลค่าตามบัญชีของมัน
เหมือนซื้อของแบรนด์เนมได้ในราคาครึ่งเดียวเลยนะคะเนี่ย
คล้ายๆกันเลยครับ หรืออย่าง เอ พี เอ พี Thailand ก็ให้อัตราปันผลราวๆ หกจุดหก ถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์และซื้อขายที่ พี บี วี ประมาณ ศูนย์จุดหก เท่า
ก็ยังถูกมากอยู่ดี
ใช่ครับ ประเด็นคือเงินปันผลระดับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี มันทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับชั้นเยี่ยมเลย
อืม
ต่อให้ราคาหุ้นไม่ไปไหน หรือแม้กระทั่งถ้าบริษัทเจอสภาวะลำบาก เราต้องลดเงินปันผลลงครึ่งหนึ่ง
เราก็ยังได้ผลตอบแทน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
จากสินทรัพย์ที่เราซื้อมาในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดี ความเสี่ยงขาลงหรือ downside risk มันจึงจำกัดมาก นี่คือความหมายที่แท้จริงของส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องได้ในราคาถูกมาก ๆ แล้วได้ปันผลสูงเป็นโบนัสก้อนโต ทีนี้จากบริษัทที่เผชิญความท้าทายในภาพรวม เรามาดูยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะเจอกับผู้ท้าชิงรายใหม่กันบ้าง กลุ่มธนาคารค่ะ
ครับ กลุ่มใหญ่ที่สุดในตลาด
ซึ่งกำลังจะเจอบททดสอบครั้งสำคัญช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ นั่นก็คือการมาของ Virtual Bank
ใช่ครับ การมาของ Virtual Bank จะเข้ามาเขย่าวงการการเงินของไทยอย่างแน่นอน เพราะเป้าหมายหลักของเขาคือกลุ่มลูกค้าที่ธนาคารแบบดั้งเดิมยังเข้าไม่ถึง
กลุ่ม Underserved
ครับ กลุ่ม Underserved ซึ่งมีจำนวนมหาศาลในไทย อาจจะมากถึง เจ็ดถึงสิบเก้า ล้านคนเลยทีเดียว
แล้วเขาจะมาแข่งกับธนาคารใหญ่ ๆ ที่มีสาขาทั่วประเทศได้ยังไงคะ จุดแข็งจริง ๆ ของเขาคืออะไรคะ
จุดแข็งจริง ๆ คือโมเดลธุรกิจที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ เขาไม่มีต้นทุนเรื่องสาขา เรื่องพนักงานจำนวนมาก
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการใช้เทคโนโลยีในการประเมินสินเชื่อ เขาสามารถใช้ เอ ไอ และ Machine Learning วิเคราะห์ข้อมูลทางเลือก
เช่นข้อมูลอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือการจ่ายบิลค่าสาธารณูปโภค เพื่อสร้างโปรไฟล์ความน่าเชื่อถือให้กับคนที่ไม่เคยมีประวัติทางการเงินมาก่อนได้
อ๋อ เป็นการขยายตลาดไปสู่กลุ่มคนที่ธนาคารใหญ่เคยมองว่าปล่อยกู้ไม่ได้
ถูกต้องครับ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยนะคะ แล้วธนาคารใหญ่ ๆ เขามีไม้เด็ดอะไรซ่อนไว้เพื่อรับมือบ้างคะ
เรากำลังเห็นกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แบบแรกก็คือ ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย
อย่างกรณีของ เค ที บี
ใช่ครับ กรุงไทยที่ไปจับมือกับ เอ ไอ เอส และ พี ที ที โอ อาร์ ตั้ง consortium เพื่อทำ Virtual Bank เองเลย
ก็คือลงมาเล่นในสนามใหม่ด้วยตัวเอง คืออะไรคะ
คือกลยุทธ์ที่ยอมรับว่าการเติบโตอาจจะไม่สูงเหมือนเดิม แต่จะเน้นการสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นแทน กรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดคือ ที ที บี ครับ
ทหารไทยธนาชาติ
ครับ ที่ประกาศแผนซื้อหุ้นคืนครั้งใหญ่ ด้วยงบประมาณสูงถึง สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
การซื้อหุ้นคืนจะช่วยให้ธนาคารแข่งขันกับ Virtual Bank ได้ยังไงเหรอคะ มันดูเหมือนเป็นคนละเรื่องกันเลย
มันไม่ได้ช่วยในการแข่งขันโดยตรงครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ผู้บริหารมองว่าราคาหุ้นในปัจจุบันนั้น ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง
อืม
และแทนที่จะนำเงินไปลงทุนในโครงการใหม่ๆ ที่มีความเสี่ยงสูง เขาก็เลือกที่จะคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นโดยตรง
แล้วมันส่งผลยังไงคะ
การซื้อหุ้นคืนจะทำให้จำนวนหุ้นในตลาดลดลง ซึ่งโดยอัตโนมัติก็จะทำให้กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส สูงขึ้น นักวิเคราะห์ประเมินว่าแผนของ ที ที บี ครั้งนี้ จะช่วยเพิ่มอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ อาร์ โอ อี ได้อย่างมีนัยสำคัญ
ก็คือเป็นการเปลี่ยนกลยุทธ์จาก growth มาเป็น value อย่างเต็มตัว
ถูกต้องครับ
เอาล่ะค่ะ เราเห็นแล้วว่ามีหุ้นราคาถูกเต็มไปหมดเลย ทั้งในกลุ่มพลังงานที่มีstory ซ่อนอยู่ กลุ่มอสังหาที่เหมือนสินทรัพย์ราคาถูกแถมปันผลสูง ไปจนถึงกลุ่มธนาคารที่กำลังปรับกลยุทธ์ แต่ทั้งหมดนี้มันนำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดค่ะ คือเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เราเจอคือเพชรแท้ ไม่ใช่กับดักมูลค่า
ครับ Value Trap
ที่ราคาอาจจะถูกแล้ว แต่ก็ยังมีโอกาสถูกลงไปได้อีก
นี่คือหัวใจสำคัญของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเลยครับ การเห็นแค่ว่า พี อี ต่ำหรือ พี บี วี ต่ำอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณของบริษัทที่กำลังมีปัญหาทางธุรกิจจริง ๆ ก็ได้ เหมือนกับสินค้าที่ลดราคา เพราะมันใกล้จะหมดอายุแล้ว
แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการคัดกรองได้บ้างคะ
เครื่องมือที่ทรงพลังมากก็คือ อาร์ โอ อี หรือ Return on Equity ครับ
ผู้ฟังของเราน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า อาร์ โอ อี ดี อยู่แล้ว แต่ช่วยอธิบายในมุมที่ลึกขึ้นได้ไหมคะว่าทำไมมันถึงใช้คัดกรองเพชรออกจากกรวดได้
อืม ได้เลยครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ อาร์ โอ อี ก็เหมือนฝีมือการทำอาหารของเชฟ
ค่ะ
ถ้าเราให้เงิน หนึ่งร้อย บาทกับเชฟสองคน ไปซื้อวัตถุดิบ คนแรกอาจจะทำอาหารออกมาขายได้ หนึ่งร้อยสิบ บาท แต่อีกคนที่มีฝีมือมากกว่า อาจจะสร้างสรรค์เมนูที่ขายได้ราคา ร้อยยี่สิบห้า บาท
อ๋อ
เชฟคนที่ สอง ก็คือบริษัทที่มี อาร์ โอ อี สูงกว่าครับ เขามีความสามารถในการเปลี่ยนเงินทุนให้กลายเป็นกำไรได้เก่งกว่า
งั้นกลยุทธ์ก็คือให้มองหาหุ้นที่ราคาถูก แต่ต้องมี อาร์ โอ อี สูงสูงด้วย
ถูกต้องครับ กลยุทธ์ที่นักลงทุนสายเน้นคุณค่ามักจะใช้กันก็คือมองหาบริษัทที่มี อาร์ โอ อี สูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับ พี อี ที่ยังอยู่ในระดับต่ำ
ค่ะ
การทำแบบนี้จะช่วยกรองเชฟฝีมือไม่ดีที่ร้านกำลังจะเจ๊งออกไป เหลือไว้แต่เชฟฝีมือเยี่ยมที่บังเอิญร้านของเขาตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่ดีชั่วคราว ราคาหุ้นก็เลยถูกลงมา
นี่คือการหาของดีราคาถูกจริง ๆ ไม่ใช่ของที่ใกล้จะพังแล้วเอามาเลหลัง
ใช่ครับ อาร์ โอ อี ที่สูงคือเครื่องยืนยันคุณภาพของธุรกิจ ที่จะทำให้มันกลับมายืนหยัดได้เมื่อพายุเศรษฐกิจผ่านพ้นไป
สรุปตรงนี้เลยนะคะ ในวันที่ตลาดเต็มไปด้วยความกังวลและข่าวร้าย The Hidden Gems ที่เราคุยกันวันนี้ คือเกราะป้องกันชั้นดีเลย
ครับผม เพราะราคาหุ้นได้สะท้อนปัจจัยลบไปมากแล้ว จนแทบไม่มีพื้นที่ให้ลงอีก ในขณะเดียวกันก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวที่ตลาดยังมองไม่เห็นซ่อนอยู่ และถ้าชอบการแกะงบจากข้อมูลจริงแบบเจาะลึกอย่างนี้ ฝากกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ
ลองมองหุ้นในพอร์ตของตัวเอง หรือหุ้นที่กำลังสนใจอยู่ แล้วลองตอบคำถามนี้ดูครับว่า อะไรคือข่าวร้ายที่ทุกคนรับรู้และได้สะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นตัวนั้นแล้ว และอะไรคือข่าวดีที่ยังไม่มีใครพูดถึง
ถ้าหากคำตอบเจอ นั่นอาจจะเป็นเพชรเม็ดต่อไปของคุณก็ได้
เป็นไปได้สูงเลยครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีหุ้นตัวไหนในพอร์ต ที่รู้สึกว่าถูกเกินไปจนอยากบอกต่อไหม หรือมีใครกำลังรอจังหวะเข้าซื้อหุ้นปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ตัวไหนอยู่บ้าง คอมเมนต์แบ่งปันมุมมองของคุณไว้ได้เลยนะคะ และถ้าการเจาะลึกวันนี้เป็นประโยชน์ หรืออยากสนับสนุนให้พวกเรามีแรงขุดค้นหาเพชรเม็ดต่อไป ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ขอให้ทุกการลงทุนของคุณได้พบเจอเพชรแท้ที่เปล่งประกายในพอร์ต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ